รับบทเป็นราณีกุตลาค่ะ
ครับผมเกี่ยวข้องอะไรกับพระสีวลีครับ
เอ่อ จะอยู่ในภพชาติหนึ่งของพระสีวลีค่ะ คือจะเป็น เป็นเอ่อ เหมือนเป็นภรรยาของพระสีวลีในชาติหนึ่งแล้วก็เป็นชาตินั้นเนี่ยพระสีวลีเป็นเป็นองค์ชายที่ที่ต้องหนีออกจากออกจากเมืองตัวเองมาแล้วเราเนี่ยก็ตามพระสวามีมาด้วย
อือฮึ
แล้วก็มาดูแลพระสวามีก็คือเหมือนกับว่าเป็นเป็นความรักที่คือเราก็เป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้เนอะแต่ว่าเราก็ยอมที่จะมาลำบากกับคู่ชีวิตของเราอดทนอยู่กับคู่ชีวิตของเราแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึ อืมอันนั้นคือบทนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเอ่อเล่นไปหลายหลายฉากหลายตอนไหมฮะในช่วงนั้น
ก็จะมีก็จะมีช่วงของเอ่อชาติหนึ่งของพระสีวลีนะคะ
อือฮึตอนนั้นเป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะชาลีติ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้เป็นพระสีวลีเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็น้องแอร์ได้มาเห็นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็ดีค่ะก็
บรรยากาศแบบบุญๆใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่มีมันมีสวดมนต์ด้วยก็ดีค่ะ
<laughs> คือไม่มีที่ไหนเนาะเอ่อมาชมภาพยนตร์แล้วได้สวดมนต์ก่อนนะได้ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนะครับมีภาพยนตร์พระสีวลีครับตอนนี้มีผลงานอะไรไหมคะที่เป็นส่วนตัวของน้องแอร์ค่ะ
<laughs> ใช่ ค่ะ ผลงานที่เป็นส่วนตัวพอดีว่าตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งจะมีน้อง
อือฮึ
<laughs> น้องเพิ่งอายุได้แปดเดือนเอง
<laughs> น่ารักมากเห็นแล้วอืมครับผมก็
<laughs> ใช่ ค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบเบรกแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบเริ่มหยุดตัวแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมารับงานได้เหมือนเดิมค่ะ
จะอ๋อขอให้โด่งๆดังๆนะคะขออนุญาตให้เชิญชวนให้หน่อยนะครับให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปเนี่ยมาชมภาพยนตร์พระสีวลีเราครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะนับถือศาสนาพุทธหรือว่าไม่ได้นับถือศาสนาพุทธก็สามารถที่จะมาชมภาพยนตร์เรื่องพระสีวลีได้นะคะก็
อือฮึ ครับ
ถือว่าเป็นเอ่อถ้าเกิดว่าสายบุญชอบก็อาจจะเป็นแบบเกร็ดความรู้แล้วก็รายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้นำไปทำบุญกันด้วยนะคะแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าใครไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเนี่ยจริงๆมาดูเนี่ยก็อาจจะได้แบบแง่คิดข้อคิดอะไรบางอย่างกลับไปด้วยก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณน้องแอมมากจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สีวลี นาชาลีติ